ยินดีต้อนรับสู่ Channel ใบกลมนะครับ วันนี้ในซีรี่ย์คู่มือต้นไม้ เรามีต้นไม้ต้นหนึ่งมาให้ดูกันว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เราจะทำอะไรกับมันได้ นี่ต้นนี้ครับ อันนี้เป็นโกสนตัวที่มันมีสร้อยนะครับอ่ะมาดูกันว่าอาการของน้องเขามีอาการอะไรบ้าง ดูจากสภาพต้นโกสนต้นนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าใบเขาค่อนข้างที่จะตกเหี่ยว แล้วจับแล้วอย่างเงี้ย ใบเขาจะแบบไม่ค่อยมีแรงต้านเลย อย่างเงี้ย อาการอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่า ขาดน้ำครับ ขาดน้ำแสดงว่าผมปล่อยไว้นาน หรืออาจจะตากแดด นานเกินไป หรือแดดอาจจะแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูตรงนี้ ผมว่า น้องเขาไม่ได้ เอ่อ น้องเขาเลี้ยงแดดได้ เพราะว่าอะไร อันเนี้ยผมเลี้ยงแดดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ อ่า ผมเป็นหลังคาใสเลย น้องเขาอยู่ได้ไม่ได้มีรอยไหม้อะไรนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะขาดน้ำอย่างเดียว ก็วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยครับ อัดน้ำให้น้องเยอะๆ เดี๋ยวผมจะให้น้ำต้นโกศล แล้วผมจะมี GoPro เอาไว้ใช้ถ่าย time lapse ดูว่าน้องเขากินน้ำได้ไวขนาดไหนนะ อ่า ดูกัน ผมก็จะใช้น้ำประปาเนี่ยแหละครับ ประมาณแก้วตอนนี้เนี่ยเยอะ ผมก็จะอัดน้ำให้น้องเขาเลยนี่เลย อ่า ดูนะครับ เห็นไหม ปริมาณน้ำแบบผมจุ่มแช่ไว้เลย อย่างนี้ เอ่อ ไม่ต้องห่วงว่าน้องเขาจะรากเน่าอะไรนะครับ เขาอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้หลายชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเอาออกกัน เดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง แล้วมาดูว่าน้องเขากินน้ำได้ไวขนาดไหนนะครับ โอเค มาดูกัน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง GoPro ละอืม อันนี้หลังจากที่ผ่านไปสักชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็กลับมาดูต้นโกศลที่เรารดน้ำแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ สภาพเป็นยังไงบ้าง เนี่ยใบมันเขาก็จะชูขึ้นมาเลย เนี่ยตรงยอดเขาก็จะชูขึ้นมา เขาก็จะดูดน้ำได้ไวมากเลย จริงๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเขาก็น่าจะได้ได้น้ำเต็มที่แล้ว นะครับ เราก็ไม่มีอะไร เราก็ยก เขา ไปวางที่ประจำของเขา อย่าแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวรากเน่า แต่อย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ เรียบร้อยครับผม สรุปได้ว่าถ้าเกิดต้นไม้ของเรามีอาการใบตกนะครับ แล้วเรามาเช็คแล้ว ถ้าใบไม่ไหม้แสดงว่าเขาอยู่ตรงนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใบไหม้ให้ลดแสงลง หามุมที่ หามุมที่เขาอยู่ได้ แล้ว ไม่มีอาการไหม้ โอเคนะครับ สรุปจบคลิป ของวันนี้เท่านี้นะครับ